นี่จริงเหมือนทำกับข้าวนี่ก็ตั้งแต่ทำมานี่ก็ไม่ยากเหมือนกันนะเนี่ย
อืม ไม่ยากหรอกถ้าเราใส่ใจที่จะทำ <laughs> ก็เนี่ยถ้าทำทีแรกมันไม่ดีเนี่ย พอหนที่สองเราก็ดูสิว่าไอ้ทีครั้งแรกที่เราทำไม่ดีเพราะอะไร เราพอ
อ่า
ทำครั้งที่สองเราก็ปรับปรุงใหม่
อ่า
มันก็จะดีไปเองเนี่ยทำหนแรกเลยมันจะดีเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอก
อืม อืม ยายให้กำลังใจคนที่เขาแพ้คนอื่นไหม
นะ
ให้กำลังใจคนที่คนอื่นที่เขาแพ้ที่เขาไม่ได้อะไรไหม
ให้ไงอ่ะก็บอกให้เขาสู้ๆสิบอกสู้ๆแล้วก็วันหลังมีใหม่ก็ทำใหม่
อ่า
คนเรามันก็ยังมีความหวังอ่ะ
อ๋อ
เราอย่าท้ออะไรทำอะไรทั้งหมดเราอย่าท้อ
อืม
เราก็สู้ๆไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งต้องเป็นของเรา
อืม นี่โอ้โห
ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเป็นเรื่องดีๆกันในปีนี้นะฮะ สวัสดีปีใหม่ครับ